เอาพี่น้อง
กราบสบายดี
พี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่าวเพชรน่าจะมืดไปหน่อยก็แล้วแต่เลยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยแต่ให้พี่น้องดูข้างหลัง นี่ของจริงนะเดี๋ยวบางคนสิว่าโอ้ยพากันนั่งกินในห้องในเฮียนนั่นแหละแต่ว่าไปเอาฉากหลังมาใส่ซื่อๆว่าสิว่า พี่น้องเอ้ย คักอีหลี คักอีหลีอีเมียข่อยเอ้ย
อร่อยไก่ย่าง
ลืมอะไรหรือเปล่า ไปกินข้าวในป่าในเขาทำไง
ลงมือเราจะกระเฮ็ดแล้วเจ้า
แล้วก็ที พ่อปู่พญาพญาไง สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตนั่งยองๆแบบนี้เด้อเพราะว่ามองนางบ่เต็มก้น ขาใหญ่ๆเลย เป็นผู้กินดอกตำ
เอากิน
ไก่กับ
เป็นไงเป็นไงเอ้ยมากินของกันเด้อ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ยกมือไหว้ขึ้นหัว
ครับ มากินของหลวมหลานเด้อมาบัดนี้เอา
ตำหูแต่หวานเด้
โอ้นี่แหละสิ่งที่บ่าวเพชรเป็นหยังคือต้อง
เอามาไม่เข้าคนนะ
ก็ละสิ่งที่บ่าวเพชรอยากพาพี่พาน้องไป ให้พี่น้องเห็นว่าแหล่งมุกดาหารแหล่งท่องเที่ยวมุกดาหาร ก็คือเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยที่สุดยอด
หาถ่ายรูปเก็บไว้พี่น้อง
ถ้าไปมีโอกาสเนี่ย77จังหวัดในประเทศไทยเขาจะไปให้หมด ไปหาหมองงามๆแต่ละจังหวัดให้พี่น้องเบิ่ง
เขาอยากไปจังหวัดน่าน
เขาอยากไปที่สุดก็ตามชายแดนภาคใต้อะ
เขาอยากไปน่าน ไปทำไมเขาบ่ย่านโจรใต้บ่
ข่อยสิไปบอกมันว่าเศร้าซะ ให้ฮักกันไว้อย่ามาหาขาหาแข่งกัน
เมื่อคืนนี่ก็ไก่ ตอนนี้ก็กินไก่อีก ชีวิตกู
งามแล้ว มันนี่ แล้วซื้อยังซื้อหยัง น้องเพิ่นนอนอยู่บน เห็นยัง เดี๋ยว กระดาษขอมาขอใส่บุ แล้วเก็บขยงขยะ
เผ็ดเด้
แม่หมอนเห็นคลิปนี้เนี่ย ต้องมีคลิปมาถามแบบ
พาแม่ไปหน่อยเด้อ
ยุใส่ให้งามแบบนี้ล่ะ
มุกดาหารธรรมชาติดี สถานที่สงบเยอะแยะ คนละ20 บาท รถ30รถเก๋งมันเลยบ่แพงถ้าเป็นรถตู้นะฮะจะ60-70เมื่อน่ะขึ้นไปอัน เห็นพี่น้องเห็นบ่นะข้างหลังนะ กังหันลมอะ
อันนั้นข้ามขึ้นนี่
รถตู้เท่าไหร่60
เพิ่มอีก30 บาท มีไฟให้ใช้ ถ้านอนเนาะคนละ60
โอ้ยจับจังตำหูตำตาแมงวัด
มันมีต้นมะขายมันแม่นมันคือบ่แม่นคือบ่
คือแต่บ่แม่น
เดี๋ยวเราบอกว่า ไปเบื้องทางคุณนะมันก็งามคักคือกัน
จะได้ลูกก็บ่ได้มานำ หน้ากับงุดงิดอีกอยู่บ่ได้เลยแมงวันแมงมีตอมตาให้เลย
แซ่บดี
มีแต่หมองเจ็บมีแต่หมองคันแหละ
แซ่บเพราะว่ามันเขาบรรยากาศ
เจ็บแม่คันหันคันนี่
ตั้งกองไก่ที่มาไม่มา
โอ้ย มันก็พอละ
พี่เหมือนแม่
ขออนุญาต
คลิปนี้บ่าวเพชรจะใส่ชื่อว่า พานั่งกินข้าวส้มตำไก่ย่างบนหน้าผาสูง
สวยเด้อยากมีเฮือนติดแบบนี้เนาะมีเฮือนติดแบบนี้ คือสิดีให้ ตื่นเช้ามาก็ สูดบรรยากาศเนาะ สดชื่นอย่างแรง เอามาด้วยนะ กระดาษ
เบิ่งกล่องเดียวนะเดี๋ยว ถ้าบอกกับพี่น้องบอกเปล่าๆไปกล่องบ่ได้เดินมาพี่น้อง ขออนุญาตเจ้ามือ
เดินอยู่
ในยานาทีแล้ว
6 นาที
พอดีมีน้องหมา เป็นอยู่ข้างหลัง กระดูกให้เพิ่นพอดีเลย หมาตัวนี้คงจะควมเลยพี่น้องบ่มากวนเลยนั่งอยู่ทางหน้า
ตกลงไปนี่เนาะ ตายไปนั่ง
อย่าประมาทเด้อ เกิดมุนคุลุย ข้างหลังมันเป็นผาเนี่ยพี่น้องเลย หน้าผา สองตัว คุณอีกตัวหนึ่ง
มุกดาหารกับภูเขาอ้อมมาเลยเนาะ บางอันหนึ่งก็เนาะพอมาเบิ่งมุมสูงเนาะ จะเป็นภูอ้อมมาเลย
ตำหุ่งสำหรับข่อยเขาว่าปลาแดกบ่พอ
เพราะว่าหวานโพด ใส่น้ำตาลเยอะ
มันใส่น้ำตาลนะ
ใส่น้ำตาลเยอะไป
ข่อยลืมบอกว่าไม่ใส่น้ำตาล บ่ใส่น้ำตาลเพิ่มปลาแดกนิดหน่อยโอ้สุดยอด
เพิ่มความเปรี้ยวอยู่
คือว่ามันนี่ อัน รสชาติกลางๆเนาะ
ไก่น่ะแซ่บอยู่ คนอีสานต้องใส่ปลาแดกหลายๆแซ่บ คนลาวคนอีสานส่วนมากเขาจะกินรสจัด ออกเค็มๆนัวๆว่าซั่นซะ คนภาคกลางส่วนมากคนก็จะกินแบบรสชาติออก คู่เมื่อในสมัยตะกี้แม่นอยู่พี่น้องแล้วในคนภาคกลางคนก็มักกินส้มตำไง
แม่น
ขนาดดารงดาราเขายังกินตำหุ่งเดี๋ยวตะกี้เขาไม่ได้กิน
ซุมื้อนี้ข่อยไม่เพิ่งมาเห็นใน YouTube สมัยตะกี้บ่คันได้มี YouTube หรือคนคันเฮ็ด YouTube คักเนี่ย แล้วลุงนาราเขาก็คิดว่าเพิ่นสิกินนะแบบว่าอาหารข้าวเจ้าเนาะ
แม่น
มันไม่มี YouTube คู่มื้อเนี่ย
กิน
ลาบงัวซอยซกเล็กมันกินหมดคู่มื้อเนี่ย
สรุปแล้วคือสมัยแต่ก่อนเราไม่เคยเห็น ก็เลยคิดว่าเพิ่นบ่กิน
แม่น
บัดนี้คู่มื้อนี่สมัยนี้มันเทคโนโลยีเนาะมันเห็นกันมันกว้าง กดไปทางใดก็แม่นเบิด สรุปแล้วก็กินคือกันเบิดคนทุกคน
แม่น
อยู่เมืองนอกก็มีปลาแดกขายพวกเมือง ขนาดฝรั่งเพิ่นก็ยังกินตำบักหุ่งเห็นบ่
ขอบอกไว้ก่อนเด้อ อันนี้เขากินเขาในนี่เขาขออนุญาตเพิ่นเอาเด้อพี่น้อง กินได้ ภาคนี้ด้วยกินได้
โอ้ เจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปข่อยกับบ่าวเพชรแล้ว เพื่อเอาไปลงอันนั้น
ที่ทำกับข้าวกินได้ไหม พวกส้มตำพวกอะไรอ่ะ ได้ ทำเลยจ้ะ เราขออนุญาตแล้วนะครับนะ การที่ว่าทำกับข้าวได้ก็ไม่ใช่ว่าจะมาจุดไฟกวนครับมันทีบกับว่าแมน อ่ะ พอดีพองาม
เขาห้ามอยู่แล้ว
บ่รบกวนคน
เขาย่านป่า เขาย่านไหม้ป่า
แม่น เขาก็อย่ารบกวนคนพอ
เฮ็ดแต่ต้องดับมันละเอียดเรียบร้อย
อิ่ม
ข่อยจะไปเก็บยานาง เห็นยานางแล้ว
ให้พี่น้องนำบรรยากาศ คือยังคันได้อิ่มอยู่ มดแดงมาดอก มดดำมาแบบนู้น มดแดง มดดำ แม่กินอีกบ่
บ่ได้ บ่ได้
เอาละ ยังมีแมงวันอยู่เนาะ นี่ไง
โอเคเนาะพี่น้อง
เอา ทำไม่ได้ ครับ